Today we are going to perform for you. Let's start.
Hi, boss. How are you?
I'm fine.
Again, again. ขายคำนิดนึง Hi, boss. How are you?
I'm fine.
Oh, okay. Fine.
จากสถานการณ์ที่แล้วนะครับเราก็จะเห็นได้ว่าบอสตอบว่า I'm fine สถานการณ์นั้นก็จะจบลงไปทันทีนะครับ เพราะว่าการที่ตอบว่า I'm fine นั้นแสดงจุดประสงค์ของผู้ตอบว่าไม่อยากให้ผู้ถามนั้นถามต่อแล้วนะครับ หรือเขาอาจจะมีงานยุ่งที่จะต้องรีบไปทำเลยจบบทสนทนานั้นด้วยคำว่า I'm fine ครับ เรามาดูสถานการณ์ที่สองกันต่อเลยครับ
Hi, boss. How are you?
I'm sad.
เฮ้ยบอสเป็นไงบ้าง ฉันรู้สึกเศร้านิด
Oh, what's wrong?
I lost one hundred baht.
ๆเฮ้ย เกิดอะไรขึ้นอ่ะ ฉันทำเงินหายร้อยหนึ่ง
That's too bad.
Yeah, what about you?
มันน่าเศร้ามากเลยอ่ะ ใช่ แล้วแกล่ะ เป็นไงบ้าง
I'm great!
Really? Why?
Because I just found one hundred baht.
Hey, that's mine!
Oh, wait!
ฉันรู้สึกเยี่ยมมาก ๆ เลย ทำไมหรอ ฉันเพิ่งเก็บเงินได้ร้อยหนึ่ง เฮ้ยนั่นมันเงินฉัน Thank you for watching.
Thank you for watching. Goodbye.